สืบเนื่องจากกรณีที่นายสนธิญาสวัสดีที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรและอดีตผู้สมัครสมาชิกพรรคพลังประชารัฐได้ยื่นหนังสือถึงตำรวจนครบาลให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเหล่าดารานักแสดงรวมไปถึงผู้ที่มีชื่อเสียงที่ออกมาคอเฮาเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดในประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยซึ่งก็เป็นพิธีกรรายการโหนกระแสได้เชิญนายสนธิญามาร่วมพูดคุยเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ถึงเหตุผลที่ต้องร้องให้ตรวจสอบดารานักแสดงหลายๆคนโดยระบุว่าดาราคนดังกล่าวสามารถเขียนหรือว่าพูดสื่อความหมายได้ถ้าไม่ก่อให้เกิดความวุ่นวายในสถานการณ์ฉุกเฉินขณะที่กำลังพูดคุยในเรื่องของดาราคอเฮานั้นก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่นายสนธิญาได้พูดเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนชิโนแวคซึ่งระบุว่าเราต้องเชื่อข้อมูลของกระทรวงวิทยาศาสตร์และการแพทย์แต่ทางด้านของหนุ่มกรรชัยได้พูดขึ้นมาทันทีเลยว่าผมไปฉีดซิโนแวคมาสองเข็มตรวจภูมิคุ้มกันได้เพียงแค่ ยี่สิบสองจุดหก ซึ่งตรวจจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ทว่าทางนายสนธิญาก็ยังยืนยันและก็บอกว่าถ้าจะเชื่อถือได้ต้องเป็นข้อมูลจากกระทรวงเท่านั้นหนุ่มกรรชัยถึงได้พูดแทรกขึ้นมาทันทีว่าพี่ก็อย่าแฉสิผมไปตรวจที่โรงพยาบาลจุฬามาพี่ไม่เชื่อโรงพยาบาลจุฬาเหรอหมอเห็นค่าตรวจของผมแล้วหมอบอกว่าโอ้ my god ใจผมหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยหมอบอกว่าผมอาจจะต้องฉีดเข็มที่สามนอกจากนี้อาจารย์หมอหลายท่านยังบอกอีกว่าต่อไปต้องเลิกสั่งชิโนแวคได้แล้วพี่ได้ติดตามข่าวสารบ้างหรือไม่ โดยทางนายสนธิญาจึงได้บอกว่าได้ติดตามข่าวแต่ตามแค่ที่บอกว่าจะสั่งเพิ่มอย่างไรก็ตามหนุ่มกรรชัยยังถามถึงกรณีของนางเอกดังอย่างยาย่าอุรัสยาที่โพสต์ให้รัฐบาลหาวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาให้ประชาชนฉีดฟรีมันผิดหรือไม่ทางนายสนธิญาบอกว่าไม่ผิดหนุ่มกรรชัยก็ถึงกับงงว่าไม่ผิดแล้วไปร้องเรียนเขาทำไม